สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงมาในหัวข้อ คุณจะสมหวังเรื่องอะไรในเร็วๆนี้ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลยมารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกันนะคะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติ อย่าไปงมงาย ฟังเป็นแนวทางก็พอ สิ่งไหนดีรับกลับไป เพื่อเป็นการสร้างกำลังใจสร้างพลังบวก อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป อย่าเก็บเอาไปคิดมากนะคะ ชีวิตจะดีไม่ดีอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ รับฟังอย่างมีสตินะคะ ฟังเป็นแนวทางก็พอ หนึ่งถ้วยนะคะ ความสุขความสมหวังกำลังจะบังเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎ Emperor นะคะ คุณจะมีบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบนะที่ดูสูงส่งมากขึ้น อาจจะมีโอกาสได้เป็นผู้นำเป็นหัวหน้าในการทำงานใหญ่งานสำคัญก็ได้นะมีโอกาสที่จะได้สร้างบารมีนะมีอำนาจเพิ่มมากขึ้นนะคะ Temperance นะการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ซึ่งมีแนวโน้มนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะมันอาจจะนำพาคุณไปสู่ความมั่นคง ไปสู่ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีมากขึ้น ไพ่เดทนะคะ หากคุณกำลังรู้สึกลังเลไม่แน่ใจกับบางสิ่งบางอย่าง มันจะมีเหมือนความชัดเจนหรือความจริงที่ทำให้คุณสามารถชัดเจนกับการตัดสินใจ ชัดเจนกับการเลือกบางสิ่งบางอย่างที่มันถูกต้องมากขึ้นก็ได้นะคะ หรือคุณอาจจะไปรับรู้ความจริงในบางเรื่องนะที่ทำให้คุณเหมือนรู้แจ้งเห็นจริงนะสามารถที่จะทำสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนะคะ ไพ่หกถ้วย มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอคนที่อยากเจอ อาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่เราเคยรู้จักแล้วอยู่ๆก็อาจจะหายไปจากชีวิตของเราในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่โชคชะตากำลังจะนำพาคนคนนั้นให้กลับมาเจอคุณก็ได้นะคะ อาจจะกลับมาเป็นเพื่อนกัน มาสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนะมากกว่านั้นก็ได้นะคะ ไพ่เก้าเหรียญนะก็มีเสน่ห์ในเรื่องของการทำมาหากิน ช่วงนี้นะหาเงินเก่งทำงานเก่งนะคะก็จะนำมาซึ่งนะรายได้มากมายชาริออตนะคะอาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะเกิดขึ้นเจ็ดไม้เท้านะคะ มีเรื่องให้นะต้องบุกต้องลุยต้องจัดการ Queen of Wands อ่าแล้วก็ใบสุดท้ายจะเป็นไพ่ฟูนะคะเป็นดวงชะตาเหมือนได้ปลดล็อกนะปลดล็อกความอึดอัดใจปลดล็อกจากสิ่งไม่ดีปลดล็อกจากเรื่องแย่ๆต่างๆนะคะอ่าแล้วก็นำพาคุณไปสู่ความสุขไปสู่ชีวิตที่มันดูมีอิสระอ่าเหมือนเราอาจจะอยู่ในกรอบอยู่ในขีดจำกัดอะไรบางอย่างแล้วถึงเวลาที่คุณได้เอาตัวเองออกมาได้มาทำในสิ่งที่คุณอยากทำทำในสิ่งที่มันเป็นตัวคุณมากขึ้นก็ได้นะคะหรือคุณสามารถทลายความกลัวทลายความกังวลใจออกไปแปลเปลี่ยนเป็นความมุ่งมั่นตั้งใจกล้าที่จะเผชิญกับสิ่งใหม่ๆสิ่งที่มันแปลกใหม่หรือ การที่คุณอยู่ในสังคมที่คุณไม่คุ้นเคยอยู่กับคนแปลกหน้าก็ได้นะคะเหมือนคุณสามารถที่จะปรับตัวได้คุณอาจจะได้รับโอกาสดีๆในการพบปะพูดคุยในการเข้าสังคมหลากหลายนำมาซึ่งอาจจะเป็น connection ที่ดีต่อกันหรือโอกาสดีๆในเรื่องของงานในเรื่องของการหาเงินหารายได้ก็ได้นะคะแล้วก็โดดเด่นสำหรับงานที่เป็น เหมือนเป็นธุรกิจของตัวคุณเองนะคะอาจจะเป็นงานฟรีแลนซ์นะเป็นงานพิเศษก็ได้นะคะเนี่ยช่วงนี้ดีมากๆเหมือนมีคนมาจ้างงานคุณเยอะขึ้นนะอาจจะดูยุ่งหน่อยนะคะแต่จะนำมาซึ่งความสำเร็จนะแล้วก็รายได้ด้วยเนี่ยมีไพ่ Queen of Wands เรื่องการทำงานเนี่ยโดดเด่นนะคะคุณอาจจะเจอปัญหาการทำงานอยู่บ้างเหมือนติดขัดในงานส่วนไหนก็จะมีคนเข้ามาให้คำปรึกษาให้ความช่วยให้ความช่วยเหลือนะคะงานจะยากยังไงเนี่ยถ้าคุณเพียรพยายามนะแล้วก็มีสตินะคะ ใช้ประสบการณ์ที่คุณมีเนี่ยนำมาปรับใช้กับการทำงานมันก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้นะผ่านฉลุยกันเลยนะคะแล้วก็เตรียมนะรับงานใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆที่มันจะมีเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะคะมีดวงการเดินทางที่ดีมากๆใครที่ทำงานแบบต้องเดินทางบ่อยๆนะคะไม่ค่อยอยู่กับที่ส่วนมากจะทำงานนอกสถานที่นั้นมากกว่าที่จะอยู่ในออฟฟิศนะคะแต่การเดินทางนั้นก็จะนำพาคุณไปเจอความสำเร็จไปเจอโอกาสที่ดีคุณอาจจะ มีเรื่องของการไปติดต่องาน ไปดีลงานหรือไปเสนอสินค้ากับลูกค้าก็ได้นะคะ เหมือนได้รับการตอบรับที่ดี ดีไม่ดีอาจจะได้เป็นลูกค้ารายใหญ่นะที่ทำให้เราเนี่ยมีผลงานโดดเด่นจนมีชื่อเสียงนะคะ เหมือนเราคาดหวังผลงานก็จะได้นะอย่างที่หวังเอาไว้นะคะเนี่ยและช่วงนี้คุณมีเสน่ห์ทั้งเรื่องของการหาเงินการทำมาหากิน เสน่ห์ในเรื่องของความรู้ความสามารถนะคะอ่าแล้วก็ดวงการเงินนะก็พุ่งแรงดีมากๆ ช่วงนี้นะดูจะเป็นเงินเป็นทองไปซ้ำหมดเลยนะคะ คุณจะเจอลู่ทางในการหาเงินเพิ่มมากขึ้น ทำอะไรก็ดูจะเป็นเงินเป็นรายได้นะคะอ่าเป็นช่วงที่ค่อนข้างอู้ฟู่ดีมากๆ แต่ก็อย่าเหลิงกับคำทำนายมากเกินไป เรายังคงต้องใช้จ่ายนะคะ อย่างมีระบบระเบียบ ตัดพวกค่าใช้จ่ายไม่จำเป็นออกไปอ่าหรือบางทีเราอาจจะใช้เงินแบบเกินตัว อาจจะด้วยกิเลสความอยากได้อยากมี อันนี้ต้องระวังนะคะ แม้ว่าคุณจะหาเงินเก่ง แต่ก็ติดตรงใช้เงินเก่งอยู่บ้าง เราไม่ประมาทกับการใช้จ่ายเงินน่ะเป็นดีที่สุดนะคะ ในยามที่เราหาเงินได้เยอะ เก็บออมเอาไว้บ้าง แล้วก็แบ่งเงินบางส่วนไปลงทุนที่มันจะสร้างผลกำไรนะ ลงทุนกับสิ่งที่มันเหมาะสมกับเรา แล้วก็ไม่เสี่ยงจนเกินไปนะคะ นะก็ลองศึกษาหาข้อมูลให้ดี ถ้าเราบริหารจัดการเงินเป็นระบบระเบียบเนี่ย ชีวิตนี่สุดแฮปปี้อย่างแน่นอนนะคะอ่าแล้วก็เป็นดวงของ การได้รับความช่วยเหลือ มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูดีมากๆ ติดปัญหาอะไรนะ มักจะมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือเข้ามาโดยทันที มีคนมาใจดีกับเรา มารู้สึกดีกับเรา หรือในทางกลับกันอาจจะเป็นตัวเราก็ได้นะคะ ที่ไปรู้สึกดีกับใครบางคน หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆ แรงบันดาลใจที่ดีที่ทำให้คุณกลับมามีพลังใจ มีแรงฮึกเหิมในการทำสิ่งต่างๆ เพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะ แล้วก็การที่คุณจะไปช่วยเหลือคนที่ยากลำบาก คนเดือดร้อนเนี่ย ก็ช่วยเหลือได้ แต่เพียงแต่ว่าอาจจะต้องมีขีดจำกัดนะคะ ไม่ช่วยเหลือใครเกินตัว อย่าใจดี อย่าขี้สงสารเกินเหตุ เพราะเดี๋ยวตัวเราอาจจะเดือดร้อนซะเองก็ได้ แล้วก็ ชีวิตของคุณเนี่ย มันจะมีคนหลากหลายเข้ามาเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เราก็ต้องสแกนคนให้ดีๆด้วยนะคะ คนที่ดีเราก็รักษานะคนคนนั้นไว้ทำดีต่อกัน แต่ถ้าคนไหนที่ไม่ดีเราถอยห่างไว้นะคะ เขาไม่ดีกับเรา เราก็ใช่ว่าจะต้องทำไม่ดี อาจจะไปทำร้ายเขาอันนี้ไม่ไม่ควรนะคะ แค่เอาตัวเองออกมาให้ไกลนะ ไม่ชอบเขาก็ต่างคนต่างอยู่ดีกว่า อย่าไปสร้างวิบากกรรมอะไรต่อกันเลย อโหสิกรรมให้กันไป ให้อภัยกันไปนะคะ นะ บางทีจบที่เราเนี่ยเบาที่สุดแล้ว แล้วก็ ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะ ก็จะเป็นสิ่งดีๆนะที่จะเกิดขึ้นนะกับคุณนะอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็เป็นดวงชะตาที่จะได้เป็นใหญ่เป็นโตนะ บางคนได้เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ มีบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบที่ดูสูงส่งมากขึ้น มีคนรู้จักคุณมากมาย ยอมรับในความสามารถของคุณไปไหนมาไหนนี่มีแต่คนนับหน้าถือตานะคะ งานที่เกี่ยวกับด้านต่างประเทศเนี่ยดีมากๆ อาจจะมีเจ้านายเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ ทำงานกับบริษัทข้ามชาติ หรือไม่อาจจะพบรักนะกับชาวต่างชาติต่างภาษาคนที่อยู่ไกลอยู่กันคนละประเทศก็ได้นะคะ ก็เป็นข่าวดีของคนโสด มีเกณฑ์ที่จะสมหวังในเรื่องของความรักด้วยนะคะนะก็อาจจะรู้จักกันผ่านสื่อออนไลน์นะสมัยนี้อยู่ไกลกันแค่ไหนก็หากันจนเจอ แต่ถ้ารู้จักกันผ่านสื่อออนไลน์เนี่ยก็สแกนคนให้ดีๆด้วยนะคะ เราก็คุยหลายคนแหละนะ ไม่ใช่คุยคนเดียว เรายังโสดมันก็สามารถคุยกับใครก็ได้ ก็ค่อยๆคุยค่อยๆดูกันไป เชื่อเลยว่าคุณก็จะได้เจอคนที่เหมาะสม คนที่เข้ามาเป็นพลังบวกให้กับคุณ เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับคุณก็ได้นะ บางทีความรักดีๆ มันก็ทำให้คุณสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองในทางที่ดีมากขึ้นก็ได้นะคะ เนี่ยมีไพ่ Temperance ด้วย การเปลี่ยนแปลงในสิ่งต่างๆ อาจจะเป็นเรื่องงานนะคะ งานที่อาจจะมีบทบาทหน้าที่ที่มันเปลี่ยนไป อาจจะดูยากขึ้น ท้าทายขึ้น ก็อย่าได้กลัวนะ เพราะความท้าทายนั่นแหละที่มันจะนำพาคุณไปสู่ความก้าวหน้า ไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีดวงของการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆที่ดีมากๆ หากคุณมีความคิดที่ดี มีความคิดหรือไอเดียที่มันสร้างสรรค์นะคะ ถ้าเรา นำมาลงมือทำก็มีเกณฑ์นะที่จะประสบความสำเร็จสิ่งใหม่ๆ มักจะดีกว่าสิ่งเก่าที่มันจบไปแล้วนะคะ ดังนั้นก็ขอให้หมั่นพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ปรับเปลี่ยนมุมมองความคิด มันก็จะทำให้คุณได้เจอลู่ทาง ได้เจอ อ่าช่องทางในการหาเงินเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะ ดวงความรักสำหรับคนมีคู่ก็ค่อนข้างสดใสมีความสุขนะคะ เป็นคู่รักที่คอยช่วยเหลือนะ คอยส่งเสริมซึ่งกันและกันดีมากๆ แต่มันก็มีบ้างนะคะที่อาจจะมีเรื่องแบบไม่เข้าใจกัน งอนกันบ้างนะคะ ก็อาจจะต้องปรับความเข้าใจกัน คือถ้าทะเลาะกันเนี่ยอย่าปล่อยทิ้งไว้นาน ก็ต้องหันหน้า คุยกันปรับความเข้าใจกันให้เร็วที่สุด อย่า อย่าให้แบบต่างฝ่ายต่างคิดไปต่างๆนานานะต้องรีบเคลียร์โดยทันทีเลยนะคะ อย่าปล่อยให้มันข้ามวัน เพราะเดี๋ยวมันอาจจะยากในการที่จะปรับความเข้าใจกันได้ ชีวิตคู่มันก็อาจจะมีวันที่ดูแฮปปี้ดูมีความสุข บางวันก็อาจจะ ง้องแง้งกันบ้าง ทะเลาะกันบ้าง ก็มองว่ามันเป็นสีสันนะคะ ก็ขอให้ หนักนิดเบาหน่อยนะ อภัยให้กันและกัน แล้วก็พยายามดูแลใส่ใจซึ่งกันและกันดีมากๆ และพยายามดูแลใส่ใจนะซึ่งกันและกันไว้นะคะ เป็นคนรักกันเนี่ย จะเป็นแฟนกันหรือ ก็ขอให้ดูแลใส่ใจซึ่งกันและกันให้มากๆ เป็นคนรักกันก็ต้องสามารถที่จะดูแลกันได้ เอาอกเอาใจกันได้นะคะ แล้วก็พยายามเติมความหวาน เติมความห่วงใยให้กันไว้นะ ก็จะเป็นคู่รักที่มีความสุขมากๆในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้ สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ